เรื่องการปราบปรามก่อนนะครับ ศูนย์ AOC 1441 วันนี้นะครับ มีคนโทรมาตามตัวเลขนี่ 504,917 สาย รวมทั้งหมด เราเปิดมาเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ต้องเรียนว่า วันหนึ่งประมาณ 3,000 สาย แต่ละสายนี่พี่น้องประชาชนใช้เวลาพอสมควรในการเล่าเหตุการณ์ต่างๆ บางสายนี่ไม่น้อยกว่า 45 นาที บางสายนี่เป็นชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องศูนย์นี้เป็นการบูรณาการงานร่วมกันระหว่างโอเปอเรเตอร์ทุกค่าย กสทช. ธนาคารแห่งประเทศไทย ปปง. DSI และสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ วันนี้มีการระงับบัญชีม้าแล้วนะครับ บัญชีม้านี่ระงับไปแล้ว 90,000 กว่าบัญชีตามตัวเลขนะครับ มีการปรึกษาคดีนี่ 96,000 คดี ซิมม้า ที่ท่านบอกว่าทำได้น้อยเนี่ย ผมเรียนว่าได้รับแจ้งจากกสทช.นะครับว่าได้ดำเนินการปิดซิมม้าที่ไม่ได้มาแสดงยืนยันตัวตนไปแล้ว 700,000 ซิม ขณะนี้ ยังดำเนินการอยู่นะครับยังไม่สิ้นสุด เรื่องการยืนยันตัวตนเนี่ยท่านรัชนกได้พูดถึงว่าผมเรียนว่าตรงกับท่านครับเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ผู้เสียหายเองเนี่ย ก็ได้โทรไปที่ศูนย์ AOC 1441 มิจฉาชีพบางทีก็โทรไปนะครับเพื่อทำให้เราปั่นป่วน เพราะฉะนั้นการยืนยันตัวตนนี่แต่ละขั้นตอนเนี่ย ยืนยันตัวตนเสร็จเวลาจะระงับบัญชีเนี่ยต้องไปยืนยันกับแบงก์อีกนะครับ มันอาจจะหลายขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาพอสมควร นะครับในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณท่านที่ได้กรุณาแนะนำนะครับ เรื่องการสร้างความตระหนักรู้ นะครับเรามีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ดำเนินการอยู่นะครับในการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชน อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ พยายามทำร่วมกับหน่วยงานอื่น เฉพาะดีเองนะครับเรามีศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอม มีผู้ติดตามเนี่ย20 ล้านคน เรามีศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ 1212 ของเอด้า แจ้ง เบาะแสธุรกรรมออนไลน์ 5 เรื่องนะครับเรื่องปัญหาการซื้อขาย ทางออนไลน์ที่มีปัญหา เรื่องของเว็บพนันผิดกฎหมาย ผมเรียนท่านสมาชิกนะครับว่าเรื่องเว็บพนันเนี่ย ในปี 2565 เนี่ย ตัวเลข รอยต่อก่อนที่รัฐบาลนี้จะเข้ามานี่ปิดประมาณแค่ 2,000 กว่า แต่ในช่วงนี้ตั้งแต่มีการหลังจากที่รัฐบาลนี้เข้ามาประมาณ 5-6 เดือนเราปิดไปแล้ว 30,000 เว็บนะครับ เว็บพนันออนไลน์ เรื่องปัญหาภัยคุกคามทางไซเบอร์ เรื่องข้อสงสัย ในเรื่องด้านกฎหมายและการบริการข้อมูลแบบฟอร์มดิจิทัลนะครับ ปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เสียหายอันดับหนึ่งนะครับ ผมเรียนว่าคือการหลอกลวงด้านการหลอกให้ลงทุน เป็นความเสียหายที่ ถ้าความเสียหายต่อวันนี่ประมาณ 80 ล้านบาท ความเสียหายในเรื่องการหลอกให้ลงทุนนี่เป็นอันดับหนึ่ง ประมาณ 40 ล้านบาท เรียกว่าประมาณ 50% ความเสียหายอันนี้เกิดจากมิจฉาชีพนี่หลอกลวงพี่น้องประชาชนจนหลงเชื่อ ใช้เวลาพอสมควร ในการที่จะหลอกลวงประชาชนจนมีความมั่นใจว่าถ้าลงทุนกับมิจฉาชีพแล้วจะได้เงินตอบแทนที่มีมูลค่าสูงซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ เรามีศูนย์ Eagle Eye นะครับ ของ สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือที่เราเรียกว่า PDPC นะครับในการตรวจสอบเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลที่อาจจะถูกละเมิด ท่านรัชนกกรุณาได้พูดถึงข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขที่ว่า 20 ล้าน บรรทัดข้อความนะครับจริงๆแล้วทางสกมช.ได้ตรวจสอบแล้วนะครับ พบว่าไม่ได้เสียหายถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เสียหายขนาดนั้นนะครับมีการเสียหายประมาณ 101 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย หลังจากที่เป็นข่าวแล้วก็เราทราบเราก็ได้แก้ไขทันทีนะครับ ก็ขออนุญาตได้ชี้แจง เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เป็นเรื่องใหญ่ เราได้มีการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ กระทรวง DE วันนี้ในกลุ่มอาเซียนนี่ DE เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านดิจิทัล ภายใต้กรอบอาเซียนนะครับ เราได้ผลักดันคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่ง เรียกว่าคณะทำงานอาเซียนด้านการป้องกัน ปัญหาการหลอกลวงผ่านสื่อออนไลน์ นะครับ และเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ท่านศาสตราจารย์พิเศษ วิสิต วิสิตสรอัตในฐานะที่เป็นปลัดกระทรวงนี่ได้พาคณะ เดินทางไปที่กรุงพนมเปญกัมพูชาเพื่อทำข้อตกลง ในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่อาศัยถิ่นพำนักอยู่ในกัมพูชากลุ่ม และตามที่ต่างๆตามตะเข็บชายแดนนะครับ ผมเรียน ท่านรัชนกว่าเราได้ปิดประตูทุกช่องทางนะครับสำหรับมิจฉาชีพ ปิดช่องทางปิดกั้นสื่อต่างๆได้คุยกับ Facebook คุยกับ TikTok แล้วก็คุยกับแพลตฟอร์มต่างๆ นะครับ ได้รับความร่วมมือด้วยดีนะครับ มีการปิดกั้นบัญชีม้าตามที่ผมได้กราบเรียนนะครับว่าไปแล้วกว่า 90,000 บัญชี ซิมม้านี่ 700,000 ตามที่ผมได้กราบเรียนเบื้องต้น มีการทำงานร่วมกับ DSI ในการปปง.ด้วยในการตรวจสอบเส้นทางการเงิน ขณะนี้มีทรัพย์ส่วนหนึ่งที่เรายึดมาได้จากทั้ง AOC เอง จากตำรวจสอบสวนกลางเองแล้วก็จากหน่วยงานต่างๆนะครับ การปราบสัญญาณเสาสัญญาณเถื่อนนะครับจริงๆแล้วทำตลอดเวลานะครับ เมื่อ2 วันก่อนก็มีการจับอยู่นะครับแล้วก็ปราบปรามอยู่จริงๆแล้วผมก็อาศัยจังหวะแถลงข่าวเป็นระยะระยะไปนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมเองต้องกราบเรียนท่านสมาชิกที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน รัฐบาลเองก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน เท่าๆกับท่านนะครับ ข้อเสนอแนะทุกอย่าง ที่ท่านได้แนะนำมานะครับจริงๆมีทั้งหมด4ท่านนะครับ คนที่ท่านสมาชิกที่แนะนำมาผมขออนุญาตไม่ได้กล่าวชื่ออีกท่านหนึ่งนะครับ ที่อภิปรายเรื่องนี้แล้วจะมีท่านรังสิมันต์โรมต่อ นะครับหลายสิ่งที่รัฐบาลได้ทำไปแล้ว ในขณะที่บางสิ่งที่ท่านเสนอเนี่ย หลายเรื่องก็เป็นประโยชน์นะครับก็จะรับไป ในการที่จะ ทำงานเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา เรื่องของ call center และก็เรื่องต่างๆในอนาคตนะครับ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนท้ายท่านรัชนกได้บอกว่า ได้พูดถึงประเด็นเรื่องกสทช.นะครับ ผมได้เคยตอบในสภาแห่งนี้ว่าสสเองสวเองนะครับได้เคยมาคุยกับผมในเรื่องนี้ ถึงการบริหารงานของกสทช.นะครับแล้วก็ หากมีความจำเป็นต้องมีการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องดังกล่าวเนื่องจากว่า ตัวร่างนั้นผูกพันกับรัฐธรรมนูญด้วยนะครับก็ จะได้ใช้โอกาสท่านสมาชิกท่านมีสิทธิ์อยู่แล้วรัฐสภานี่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นก็ขออนุญาตตอบท่านสมาชิกด้วยความเคารพทั้งหมดครับขอกราบขอบคุณครับ